สวัสดีครับพบกับพี่แมนนะฮะในรายการ Talk About Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กวัยคิสครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกครับ ทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับพี่แมนจะพาน้องๆนะฮะมาเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อต่อยอดการเรียนรู้นอกสถานที่จากเรื่องที่พวกเขาเนี่ยอยากจะรู้ครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบในเรื่องของเขื่อนและการชลประทานครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่านะครับว่าน้องๆที่โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคลธัญบุรีเขามีการเตรียมตัวสำหรับวันนี้ยังไงบ้างใน Kids on Site
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุ ณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูอยากให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ โดยให้เด็กๆช่วยกันคิดเกี่ยวกับการไปทัศนศึกษา เด็กๆอยากไปไหมลูก อยากไปไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากไปเด็กๆต้องตอบคำถามครูแพรก่อนว่าเด็กๆอยากไปทัศนศึกษาที่ไหนกันบ้างคะน้องขุนทองลูกอยากไปที่ไหนคะ
อย่าไป
อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากไปทัศนศึกษาที่ไหนลูก
ก็จะไป ที่ธัญบุรีครับ
หรอลูกจะไปทำอะไรที่นั่นลูก
ไปศึกษาครับ
แล้วน้องจันจ๋าล่ะน้องจันจ๋าอยากไปที่ไหนลูก
อยากไปที่กรุงเทพ
ถ้าเราไปที่กรุงเทพเราจะไปเจออะไรบ้างคะ
ไม่
ยังไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะน้องเจแปนเจแปนอยากไปที่ไหนลูก
อยากไปที่ภูเขา
จะไปทำอะไรที่นั่นคะ
จะไปดูดาว
โอ้โห ไปดูดาวแล้วเด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าสถานที่ที่ไหนบ้างที่เราไปแล้วจะต้องเจอกับน้ำเยอะๆที่ไหนบ้างขุนทองลูก
ที่เขื่อนขุนด่าน
อ๋อ เคยไปเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อน้องเจแปนเคยไปเขื่อนขุนด่านเหรอคะ
ค่ะ
ที่นั้นมีน้ำเยอะๆเหรอลูก
ค่ะ
แล้วน้องจันจ๋าล่ะคะที่ไหนลูก
ที่ทะเลค่ะ
ที่ทะเลจะต้องมีน้ำเยอะๆนะคะแล้วขุนทองล่ะที่ไหนมีน้ำเยอะๆลูก
ทะเลสาบ
โอ้ทะเลสาบแล้วไหนบอกครูแพรสิคะว่าที่บ้านนะคะที่บ้านของเราเราใช้น้ำจากที่ไหนบ้างคะ น้องขุนทองลูก
เอาจากแม่น้ำมาเก็บใส่น้ำแล้วก็ให้ผลิตเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำ
อ๋อแล้วจันจ๋าล่ะที่บ้านได้น้ำจากที่ไหนบ้างลูก
หนูใช้น้ำก๊อกค่ะใช้น้ำก๊อกแล้วก็ไปต้มแล้วก็มากินได้
อ๋อมาจากก๊อกน้ำ โอ้มาต้มด้วยแล้วก็มาดื่มเจแปนล่ะลูก ใช้น้ำที่บ้านจากที่ไหนบ้างคะ
ประปาค่ะ
อ๋อน้ำประปา นะคะน้ำประปานะคะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าที่บ้านเราอ่ะน้ำเอามาจากที่ไหนบ้างนะคะเอามาจากที่แหล่งน้ำใกล้บ้านมาจากก๊อกน้ำมาจากน้ำประปาใช่ไหมคะทีนี้ในชีวิตประจำวันของเราฟังดีๆนะคะในชีวิตประจำวันของเราเราเอาน้ำมาใช้ทำอะไรบ้างลูกเริ่มจากน้องขุนทองค่ะ
เอามาใช้มาอาบน้ำครับ
มาอาบน้ำแล้วทำอะไรได้อีกไหมลูก
เอามากิน
เอามาดื่มใช่ไหมคะเอามาดื่มใช่ไหมคะเอา
แล้วก็ทำมาความสะอาดบ้าน
อ๋อมาใช้ทำความสะอาดบ้านแล้วน้องจันจ๋าล่ะคะใช้น้ำทำอะไร
เอามาล้างรถ เอามารดน้ำต้นไม้
แล้วน้องเจแปนล่ะคะ
ทำอาหารค่ะ
ใช้น้ำทำอะไรได้บ้างทำอาหารทำอะไรได้บ้างลูกทำอาหารทำอะไรคะ
ผัดค่ะ
อ๋อผัดนะคะผัดเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยน้ำเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดื่มนะคะการอาบน้ำหรือว่าการมาชำระในเรื่องของล้างรถนะคะแล้วก็เอามาทำอะไรคะทำอาหารได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆรู้แล้วว่าประโยชน์ของน้ำมีมากมายเลยคุณครูจะให้คนเก่งคนไหนเก่งก็คือคนที่ นั่งเรียบร้อยที่จะออกมาวาดรูปคนละหนึ่งรูปเอ๊ะวาดรูปเกี่ยวกับอะไรนะก็คือวาดรูปเกี่ยวกับประโยชน์จากน้ำเริ่มต้นจากพี่ขุนทองก่อนลูกออกมาวาดรูปในเรื่องของประโยชน์จากน้ำนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วตบมือให้ขุนทองเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทีนี้จันจ๋าลูกจันจ๋าออกมานะคะ จันจ๋าวาดรูปภาพนะคะ มาตบมือให้จันจ๋าค่ะ ต่อไปน้องเจแปนลูก นะคะ เจแปนวาดข้างล่างก็ได้ค่ะที่ว่าง นะคะประโยชน์จากน้ำ โอ้โห ใช้น้ำทำอะไรลูก
นี่หนู นี่น้องหนูนี่หนูกำลังจะลงบ่อน้ำ
โอ้ลงไปทำอะไรลูก
อาบน้ำ
อ๋อใช้วิธีการลงไปอาบน้ำในบ่อน้ำเลยนะคะคล้ายๆกับขุนทองขุนทองอาบน้ำจากไหนลูก
จากฝักบัวใหญ่ๆครับ
แต่น้องเจแปนอาบน้ำที่ไหนลูก
ในอ่างน้ำ
อ๋อในอ่างน้ำเลยตบมือให้เจแปนหน่อยค่ะนะคะทีนี้เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครวาดภาพประโยชน์จากน้ำเป็นรูปภาพอะไรบ้างนะคะลองดูนะลูกอันนี้ของน้องขุนทองประโยชน์จากน้ำใช้ทำอะไรลูก
เอามาฝักบัวมาอาบน้ำหรือว่าล้างผม
อ๋อเขาเรียกว่าสระผมต่อไป ของน้องจันจ๋า ประโยชน์จากน้ำทำอะไรลูก
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้ต่อไปน้องอะไรลูก ของเจแปนนะคะของน้องเจแปนอาบน้ำเหมือนกันแต่ไปอาบน้ำในไหนลูก
ในบ่อน้ำในอ่าง
ในอ่างน้ำนะคะขอเสียงตบมือให้คนเก่งทั้ง3คนเลยนะคะ เสร็จแล้วในเรื่องของวาดภาพวาดรูปของเราในเรื่องของประโยชน์ของน้ำ ครูแพรคิดนะว่า เด็กๆช่วยบอกวิธีหน่อยสิคะว่าถ้าเราต้องการให้มีน้ำสะอาดสะอาดนะคะไว้ใช้นานๆเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรนะที่
ห้ามทิ้งขยะลงไปแม่น้ำ
โอ้
แล้วห้าม
เก่งมากๆเลย
ทิ้งขยะเรี่ยราด
ลงไปที่ไหนลูก
ห้ามลงพื้นดิน
อ๋อลงไปในพื้นดินลงไปในแม่น้ำใช่ไหมคะแล้วจันจ๋าลูกถ้าเราอยากให้มีน้ำสะอาดสะอาดเราจะทำยังไงดีลูก
อย่าทิ้งถังขยะในทะเล
โอ้
แล้วห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่า
โห ใช่เราจะได้มีน้ำไว้ใช้นานๆใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเด็กๆบอกไว้หลายวิธีเลยในเรื่องของการที่เราจะมีน้ำสะอาดสะอาดไว้ใช้นานๆก็คือ1ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ2ไม่นำถังขยะลงไปทิ้งใน
ทะเล
ทะเล สามขุนทองว่ายังไงนะลูก
ว่าห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่า
ห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่าจะได้มีแหล่งน้ำที่เป็นธรรมชาติและมีน้ำที่สะอาดสะอาดอยู่กับเรานานๆโอ้ยเก่งกันทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการชลประทานและเขื่อนที่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่าน
ปราการชล
ปราการชล
เก่งมากค่ะแต่ว่าเราต้องมาช่วยกันคิดก่อนนะลูกก่อนที่เราจะไป เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการเรียนรู้ครั้งนี้
น้ำอาหาร
เดี๋ยวก่อนครูแพรจะถามทีละคนเพราะว่าจะได้รู้ว่าใครจะเตรียมอะไรไปบ้างเริ่มจากขุนทองจะเตรียมอะไรไปลูก
เตรียมน้ำไปครับเวลาหิวน้ำเราก็จะมีน้ำดื่มไว้
หรอแล้วมีอะไรอีกที่เราต้องเตรียมไป
ก็ ข้าว
อ๋อมีน้ำมีข้าวแล้วมีอะไรอีกลูก
แล้วก็นม
อ๋อมีนมจันจ๋าจะเตรียมอะไรไปลูกในวันพรุ่งนี้
หนังสือ วาดภาพระบายสี
อ๋อหนังสือ
แล้วก็วาดแล้วก็ดินสอยางลบ
ดินสอยางลบอ๋อนำไปด้วยใช่ไหมคะในการเดินทางในวันพรุ่งนี้น้องเจแปนค่ะ
ให้อาหารปลา
โอ้เอาอาหารไปให้ปลาที่นู่นเหรอลูกแล้วมีอะไรไปอีกคะที่เราต้องเตรียมไป
มีปลาด้วยเหรอ
แล้วก็เตรียมสมุดที่เราต้องเขียนรอยป่ากับหนังสือ
ปลาด้วยเหรอ
อ๋อมีสมุดมีหนังสือเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
จะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่หนูจะบอกว่าหนูจะเอากล้องไปด้วย
อ๋อมีกล้อง
ถ่ายรูป
เอาไว้ถ่ายรูปใช่ไหม
ขอกล้องคุณแม่ไว้คุณแม่มีกล้องอยู่แล้ว
อ๋อเพราะฉะนั้นเมื่อเราพร้อมใจจะไปทัศนศึกษาในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันนี้ครูแพรก็จะให้เด็กๆกลับไปเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวที่เด็กๆบอกกันมาว่าจะเตรียมอะไรไปบ้างนะคะให้ไปเตรียมตัวโดยวันนี้นะคะครูแพรก็จะมีรางวัล เอ๊ะอะไรนะก็คือเจ้ากระเป๋าน้อยที่จะไปเตรียมตัวใส่ของที่เด็กๆบอกมานะคะน้องขุนทองมารับกระเป๋าลูก ต่อไปน้องจันจ๋าค่ะ น้องเจแปนค่ะ เด็กๆคะเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะลูกค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำประปา แล้วก็สระน้ำ เกิดจากฝนครับ มีประโยชน์ให้อาบน้ำล้างรถแล้วก็เช็ดรถ ห้ามทำลายธรรมชาติ ห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่า ห้ามเอาขยะทิ้งในคลอง หรือว่าทะเล แล้วก็ห้ามเอาขยะมาทิ้งเละเทะ
น้ำประปา น้ำคลอง แล้วก็น้ำทะเลค่ะ น้ำฝน ก้อนเมฆรวมกัน แล้วก็เกิดทำให้ฝนตก มีประโยชน์ต่อทุกคนค่ะ เอาไว้กินน้ำค่ะ ไม่ทิ้งขยะค่ะ ไม่ทำให้โลกร้อน ไม่ตัดต้นไม้ค่ะ
น้ำประปา น้ำฝน เพราะว่าเทวดาอยู่ในบนท้องฟ้าเทวดาก็เลยทำให้มันเป็นฝนตกขึ้นได้ น้ำดื่ม อาบน้ำแล้วก็เล่นน้ำ ห้ามทิ้งขยะลงในแม่น้ำ แล้วก็ห้ามทำสกปรกในแม่น้ำเหมือนกัน
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง